พระขรรค์โสฬสปะทะยันต์ดอกบัวตูมหลวง ไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม จากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว คณะกรรมการศาลทหารกรุงเทพซึ่งตั้งอยู่ในกระทรวงกลาโหม คณะตุลาการกำลังพิจารณาคดีระหว่างนักโทษชายพลทหารทองสุขขันนิยมเป็นทหารเรือลูกประดูกระทำผิดเรื่องเมาสุราอาละวาดแทงทำร้ายพลเชื้อมารมงคลมีบาดแผลสาหัสทั้งนี้เพราะคนทั้งสองกินเหล้าด้วยกันต่างคุยกันถึงเรื่องเหนียวไม่เหนียว นักโทษชายทองสุข ก็ว่าตนเก่งเพราะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรุนปัญญาวุฒโธ ซึ่งเป็นเจ้าของยันดอกบัวอภินิหาร ทั้งฝ่ายพลเชื้อมีเบี้ยแก้อาจารย์พลอยแห่งวัดคฤหบดี ทั้งสองก็เลยลองของกัน ปรากฏว่าพลเชื้อเป็นผู้แทงพลทองสุขก่อน แต่คมมีดไม่อาจทำอันตรายพลทองสุขได้และเมื่อถึงตาที่พลทองสุขแทงบ้างก็ปรากฏว่าพลเชื้อถูกแทงเป็นแผลฉกรรจ์ จนถึงกับเดินไม่ได้เพราะแทงถูกสะบักเส้นหลัง ตำรวจได้ทำสำนวนไปให้อัยการอัยการส่งฟ้องศาลศาลไม่เชื่อว่านักโทษชายทองสุขคงกระพันชาตรีเพราะไม่มีหลักฐานให้ศาลพิสูจน์ศาลจึงตัดสินจำคุกสามปีเพิ่มโทษอีกหนึ่งปีหกเดือน เพราะนักโทษชายทองสุขเคยต้องโทษในคดีเมาสุราอาละวาดทำร้ายร่างกายมาแล้วถึงสิบสี่ครั้ง รวมกับโทษเดิมเป็นจำคุกสี่ปีหกเดือน นักโทษชายทองสุขเข้ามาอยู่ในเรือนจำสมอแดง งดเหล้าได้ตั้งใจทำงานประกอบความดีเพื่อลบล้างความชั่ว จนต่อมาพระธรรมรงค์เรือนจำแต่งตั้งให้เป็นนักโทษชั้นดี มีหน้าที่ควบคุมดูแลไม่ให้นักโทษทหารเรือที่เกเรสร้างความเดือดร้อนให้แก่คุก ในตอนนี้นักโทษชายทองสุขเป็นนักโทษชายเต็มตัวแล้ว และระหว่างอยู่ในเรือนจำมีนักโทษทหารที่ในเรือนจำมาสมัครเป็นลูกศิษย์นักโทษชายทองสุขก็สักให้ ค่ายกครูหกบาทพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน นักโทษในคุกเมื่อพ้นโทษไปแล้วเกิดไปมีเรื่องทะเลาะกับพวกนักเลงเก้ายอด ซึ่งเป็นคนมีวิชาเหมือนกัน ปรากฏว่าเหนียวทั้งคู่แต่แทงสู้พวกลูกศิษย์ของนักโทษชายทองสุขไม่ได้ ผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ต่างก็มาขอความกรุณาต่อพระธรรมรงค์เพื่อขอให้นักโทษชายทองสุขสักให้พระธรรมรงค์เห็นว่านักโทษชายทองสุขเป็นคนดีจึงอนุญาต มีทั้งในเรือและทั้งนาวามาสมัครเป็นลูกศิษย์ของนักโทษชายทองสุข พวกที่เป็นลูกศิษย์ของนักโทษชายทองสุขบางคนก็ถูกแทงเข้าบางคนก็ถูกแทงไม่เข้าเป็นเรื่องเป็นราวรู้ถึงกรมหลวงชุมพร ซึ่งมีตำแหน่งอยู่ที่กองทัพเรือ พระองค์ท่านอยากจะพบนักโทษชายทองสุข ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์สักให้โดยใช้พระเวทวิชาดอกบัวตูมบัวบาน เพื่อต้องการพิสูจน์ว่านักโทษชายทองสุขผู้นี้จะมีความรู้ทางวิชาไสยศาสตร์จริงหรือไม่เสด็จในกรมหลวงชุมพรเสด็จมาที่เรือนจำสมอแดงพระธรรมรงค์มีพระนามว่าหมื่นสถานทั่วทะเลฤทธิเดชก็มาต้อนรับเสด็จเสด็จในกรมหลวงชุมพรจึงพระราชดำรัสว่านักโทษในคุกสมอแดงเห็นว่าพวกทหารเรือลือกันว่ามีอาจารย์ศักดิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์มีอานุภินิหารและคงกระพันชาตรีเป็นใครนั้นให้ท่านหมื่นเรียกมาหาหน่อยหมื่นสถานกราบถวายบังคมทูลว่าขอเดชะอาญาไม่พ้นเกล้านักโทษชายทองสุขติดคุกเรื่องทำร้ายร่างกายข้าพระพุทธเจ้าชุบเลี้ยงไว้เป็นหัวหน้าฝ่ายปราบปรามอันธพาลในคุกในคุกจะมีความสงบเรียบร้อยพระพุทธเจ้าข้า พระราชดำรัสให้พระธรรมรงค์ไปเอาตัวนักโทษชายผู้นี้มาเพื่อต้องทดลองให้ประจักษ์ว่ามีความสามารถมีอิทธิฤทธิ์คงกระพันชาตรีจริงหรือไม่ และจะสามารถทนคมพระแสงของเราได้หรือไม่ถ้าสามารถอยู่ยงคงกระพันชาตรีเราอาจจะเรียกและนับถือว่าเป็นอาจารย์ แต่ถ้ามันเป็นอาจารย์ปลอมก็จะตัดคอเอาหัวเสียบประจานหรือถ้ามันกำแหงหาญก็ให้ลงอาญาทันทีแปดสถานยันดอกบัวตูมดอกบัวบานเป็นเครื่องหมายของหลวงพ่อลุนปัญญาวุฒโธ สำนักได้มอบตำหนักให้หลวงพ่ออาจารย์ผู้สุขดำเกิง อาจารย์ผู้มอบให้พิเสงียมนาฏวาทินเป็นลำดับตามอายุยุคสมัย เป็นพระอาจารย์ที่เผยแพร่เกียรติคุณแห่งพระคาถาจนผู้ได้รับวิชานี้ไปต่อสู้อริราชหลายยุคหลายสมัยและก็ยังคงมีอานุภาพที่สามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้ในเวลาออกสู่สมรภูมิ พระธรรมรงค์จึงรีบมาหานักโทษชายทองสุขโดยด่วนและบอกว่าเสด็จในกรมหลวงชุมพรมาประทับพระพราหน้าคุกดำรัสถามว่าอาจารย์สักยันต์ดอกบัวตูบัวบานมีตัวตนอยู่หรือไม่เพราะทหารเรือชั้นพลทหารชั้นในเรือตรีชั้นนาวาเกือบครึ่งกองทัพมาสวามิภักดิ์สยบตัวเป็นลูกศิษย์คนในคุกถ้ามันเป็นคนดีมีวิชาจริงเรื่องอะไรมันจะมาติดคุกเสด็จในกรมต้องการมาดูตัวดำรัสว่าถ้าเก่งจริงจะยกมือไหว้และยอมสยบเป็นลูกศิษย์ถ้าไม่มีคุณวุฒิก็จะตัดคอเสียประจานหรือทรมานลงทัณฑ์แปดสถานในกฎมนเทียบาล ก็ให้มันเลือกเอา นักโทษชายทองสุขแต่งตัวเรียบร้อยแล้วออกมาก้มกราบแทบพระบาทเสด็จในกรม นักโทษชายทองสุขถวายบังคมขอเดชะอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้านักโทษชายทองสุขศาลทหารตัดสินเรื่องทำร้ายร่างกายถูกจำคุกสี่ปีหกเดือนใต้เบื้องยุคลบาทมีพระราชประสงค์สิ่งใดโปรดประทานดำรัสอาญาไม่พ้นเกล้าพระพุทธเจ้าข้า เสด็จในกรมดำรัสให้ถอดเสื้อเผยเห็นหน้าอกและทั้งตัวของนักโทษชายทองสุขเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์และมีดอกบัวตูมอยู่ที่ตีนเต่าผมเสด็จในกรมทรงเอาพระขรรค์ชี้ถามว่าดอกบัวที่อยู่บนยอดนั้นมันอะไรกันวะนักโทษชายทองสุขกราบทูลดอกบัวนี้เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของปรมาจารย์ผู้เป็นเจ้าตำรับพระเวทและเป็นเครื่องหมายให้ลูกศิษย์ที่สักอาจารย์เดียวรู้จักและได้ทำเพื่อป้องกันไม่ให้ฆ่ากันเองพระพุทธเจ้าข้าเสด็จในกรมพระราชดำรัสถามว่ามึงสักสิ่งนั้นมึงเชื่อถือว่าป้องกันคมมีดและลูกปืนได้จริงหรือ นักโทษชายทองสุขตอบเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าข้าเสด็จในกรมดำรัสว่าตั้งแต่มึงมาสักมึงเคยได้ต่อสู้กับศัตรูที่มีมีดมีปืนบ้างไหม นักโทษชายทองสุขก็สนองตอบพระดำรัสว่า ข้าพระพุทธเจ้าถูกคมอาวุธมาหลายสิบครั้งแต่ไม่เคยจดและบันทึกไว้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนมีสติวิปริตบ้าบ้าบอบอแต่ถือของพวกไสยศาสตร์ขึ้นเพราะเมื่อเล็กๆได้เคยถูกสุนัขบ้ากัด เมื่ออยากกินเหล้าก็ท้าให้นักเลงฟันถ้านักเลงฟันตามขาตามแขนได้เหล้าเพียงแก้วเดียวถ้าฟันที่คอได้เหล้าขาวหนึ่งขวด พอได้อาศัยดอกบัวอภินิหารช่วยให้ได้กินเหล้าทุกวันนี่เป็นวาจาจริงของข้าพระพุทธเจ้า เสด็จในกรมพระราชดำรัสถามว่าใครเป็นครูบาอาจารย์ข้าพระพุทธเจ้าสักมาตั้งแต่อายุสิบสองขวบโดยหลวงพ่อรุนเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ก่อนที่ข้าพระพุทธเจ้าจะสักข้าพระพุทธเจ้ายังได้เห็นพวกกองทัพสี่เหล่ามาขอสมัครเป็นลูกศิษย์มากมายท่านสักให้ทุกคนไม่เลือกว่าจะเป็นคนดีหรือคนร้ายข้ายกครูเงินหกบาทพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนพอสักแล้วอาจารย์ก็จะใช้ให้คนเอาหอกพุ่งโดยยืนห่างกับคนพุ่งประมาณหนึ่งเมตร พุ่งขึ้นที่อกและด้านหลังจนเป็นที่ประจักษ์ข้าพระพุทธเจ้าเห็นจึงมีความเลื่อมใสศรัทธาสืบมาตั้งแต่บัดนั้น เสด็จในกรมพระราชดำรัสว่าเออมึงเคารพนับถือไสยศาสตร์ซึ่งมีอำนาจอันมหัศจรรย์ลึกลับ ซึ่งยังไม่มีมนุษย์คนไหนพิสูจน์ได้สำหรับเรื่องที่มึงพูดมานั้นก็ยังเป็นที่ระแวงสงสัยของกูอยู่ขอของมึงจะสามารถรับคมพระขรรค์ของกูซึ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วและเป็นพระแสงที่สร้างด้วยทองคำสำริดเงินนาคแร่ล้วนแต่เป็นของอาถรรพ์สามารถสกัดกั้นฟาดฟันทุกคนที่มีเครื่องรางของขลังให้ไปสู่ความตายได้ นักโทษชายทองสุขกราบทูลว่าพระเวทอภินิหารดอกบัวตูมบัวบานนี้แม้ว่าจะเป็นพระแสงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ไม่อาจที่จะได้โลหิตของข้าพระพุทธเจ้ามาให้แมลงวันกินเพียงแค่อิ่มเดียวได้ เสด็จในกรมพระราชดำรัสว่ามึงกล่าวเช่นนี้เป็นที่ถูกใจกูนักเอาละถ้ามึงถึงคราวที่จะต้องสิ้นชีวิตก็ขอให้วิญญาณของมึงเข้ามาสิงอยู่ในพระแสงของกูนี่และกูจะตัดหัวมึงเสียประจานในความผิดข้อหาแสดงตนอุตริมนุสธรรมไม่มีความรู้มาหลอกลวงว่ามีความรู้นักโทษชายทองสุขถือดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็นำมาใส่อุ้งมือแงนหน้าดูฟ้าแล้วก็มานั่งขัดสมาธิหลับตาท่องบนพระเวทประมาณห้านาทีนักโทษชายทองสุขก็ลุกขึ้นกราบถวายบังคมทูลแด่พระบาทแล้วนอนตะแคงเอาคอรองเขียงไม้ที่พระธรรมรงค์จัดมาให้เสด็จในกรมเสด็จในกรมเงื้อพระแสงแล้วก็ดำรัสว่าอย่าจองเวรจองกรรมต่อกันเลย และพระองค์ก็ฟันลงไปที่คอนักโทษชายทองสุขด้วยกำลังแรงสามครั้ง นักโทษชายทองสุขก็ลุกขึ้นกราบถวายบังคมเสด็จในกรมทรงนับถือและเรียกนักโทษชายทองสุขว่าอาจารย์แล้วก็ให้นักโทษชายทองสุขสักยันต์บัวตูมบัวบานให้ นักโทษชายทองสุขก็ถามวันเดือนปีเกิดเสด็จในกรม เมื่อรู้ข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็จะสักดอกบัวตูมบัวบานเสร็จเสด็จในกรมสนเท่ก็ถามว่าทำไมถึงต้องสักบัวตูมบัวบานด้วย นักโทษชายทองสุขกราบทูลว่าคนเกิดข้างแรมสักดอกบัวตูมคนเกิดข้างขึ้นสักดอกบัวบานพระพุทธเจ้าข้า และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับโดยไพฑูรย์พันธุ์เชื้องามจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว รายการสองยามขอขอบคุณ และสำหรับท่านผู้ติดตาม ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยด้วยความขอบพระคุณสวัสดีครับ